ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Great World สารคดีที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักสถานที่สำคัญทั่วทุกมุมโลก ทั้งงานสถาปัตยกรรม วัฒนธรรม รวมไปถึงความอัศจรรย์ที่รังสรรค์ขึ้นจากธรรมชาติ ทั้งหมดนี้ในรายการ The Great World ได้เวลาแพ็คกระเป๋าออกเดินทางไปสัมผัสกับความงามอันน่าอัศจรรย์จากทั่วทุกมุมโลกกันอีกครั้ง ในครั้งนี้เราจะเดินทางไปยังมหานครปักกิ่ง หนึ่งในสี่เมืองหลวงอันเก่าแก่ และเป็นหนึ่งในเมืองที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดของประเทศจีน มหานครปักกิ่ง หรือ Beijing เมืองที่เป็นศูนย์กลางทางการเมืองการปกครองมาตั้งแต่ยุคสมัยของบรรพกษัตริย์จนกระทั่งเดินทางมาถึงการปกครองแบบสาธารณรัฐในปัจจุบัน ภาพของมหานครปักกิ่งในวันนี้ เรียกว่าได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ผู้คนต่างก็รับอิทธิพลด้านเทคโนโลยีและวัฒนธรรมจากตะวันตกเข้ามามากขึ้น เราจึงได้เห็นภาพของตึกสูงใหญ่ และความทันสมัย ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้น นครปักกิ่งยังมีความงามอีกด้านหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันเก่าแก่ ความยิ่งใหญ่ ที่ยังคงแทรกตัวอยู่ในความเป็นจีนยุคใหม่ได้อย่างกลมกลืน จนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก และสถานที่แรกก็คือ สถาปัตยกรรมสวยงามเก่าแก่ ของรากแห่งความศรัทธาในเทพยดา หอสักการะฟ้าเทียนถัน จริงอยู่ครับที่ชาวจีนในสมัยโบราณเชื่อว่าฮ่องเต้คือโอรสจากสวรรค์ แต่ถึงอย่างนั้น องค์ฮ่องเต้ก็ไม่ได้มาพร้อมกับพลังวิเศษในการสั่งฟ้าสั่งฝนนะครับ การสักการะฟ้าสักการะดินจึงเป็นอีกภาระงานของจักรพรรดิจีนทุกพระองค์เพื่อให้แผ่นดินมีความอุดมสมบูรณ์ครับ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ยุคสมัยจักรพรรดิหย่งเล่อ จักรพรรดิองค์ที่สามแห่งราชวงศ์หมิง ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับการก่อสร้างพระราชวังหลวงนั้น ได้มีการสร้างหอสักการะฟ้าดินขึ้นพร้อมกันไปด้วย ซึ่งใช้เวลาก่อสร้างนานถึง สิบสี่ ปี เมื่อเสร็จแล้ว หอสักการะฟ้าดินนั้นถูกเรียกขานกันในนาม เถียนตี้ถัน ต่อมาได้มีการสร้างหอสักการะดินแยกขึ้นมาอีกแห่ง หอสักการะฟ้าดินเทียนตี้ถัน จึงได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น หอสักการะฟ้าเทียนถัน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อเข้ามาด้านในหอสักการะฟ้าเทียนถัน สิ่งแรกที่ได้พบ คือความกว้างใหญ่ของพื้นที่กว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด ไร่ นับว่าใหญ่กว่าพระราชวังต้องห้ามที่เป็นวังหลวงถึงสี่เท่า ทั้งหมดรายล้อมไปด้วยต้นไปกว่า สี่พัน ต้น จากที่ทีมงานประเมินคร่าวๆด้วยสายตาแล้ว แต่ละต้นน่าจะอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีเลยทีเดียวครับ สิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับทีมงานจนต้องไปหาข้อมูลมาฝากคุณผู้ชม ก็คือกำแพงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเนี่ยแหละครับ ว่าทำไมหอสักการะแห่งนี้จะต้องสร้างกำแพงเอาไว้ถึงสองชั้น ความจริงก็คือกำแพงสองชั้นนี้ออกแบบตามความเชื่อที่ว่า แผ่นฟ้าโค้ง พื้นดินเหลี่ยม และฟ้าสูง แผ่นดินต่ำครับ จึงได้ทำการสร้างกำแพงด้านทิศเหนือสูงกว่าด้านใต้ ให้มีลักษณะเป็นรูปครึ่งวงกลม ส่วนด้านใต้ที่ต่ำกว่าจะมีลักษณะเป็นรูปเหลี่ยมมุมฉาก เรียกว่า กำแพงฟ้าดิน แค่เพียงจุดแรกก็ได้พบกับหลักการออกแบบที่ลึกซึ้ง และแฝงไปด้วยความเชื่อแบบชาวจีน ที่ทางทีมงานต้องขอคารวะจริงๆครับ แต่ว่ากำแพงแห่งนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ เพราะหอสักการะฟ้าเทียนถันยังมีความสวยงามของสถาปัตยกรรมที่สำคัญอีกสามจุด เรียงกันอยู่กลางสวน จากทิศเหนือลงไปจรดทิศใต้เลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเที่ยว เรามาเริ่มจากตำหนักฉีเหนียนเตี้ยน ที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือกันก่อนเลยครับ ตำหนักสักการะฉีเหนียนเตี้ยน คือตำหนักที่มีความยิ่งใหญ่ โดดเด่น และมีความสำคัญที่สุดครับ ที่นี่เป็นสถานที่สำหรับบวงสรวง ไหว้บูชาสวรรค์ เพื่อบันดาลให้พืชพันธุ์ธัญญาหารในแผ่นดินจีน มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ไปทุกหย่อมหญ้า เรียกว่าเป็นความเชื่อคล้ายๆกับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญของบ้านเราก็ไม่ผิดเท่าไหร่ครับ ความโดดเด่นของสถาปัตยกรรมตำหนักนี้ สร้างตามความเชื่อที่ว่า วงกลมหมายถึงโลกมนุษย์ จึงเกิดเป็นลักษณะของอาคารไม้ทรงกระบอกสูง สี่สิบ เมตร ซ้อนกันขึ้นไป สาม ชั้น ส่วนกระเบื้องหลังคาสีน้ำเงินเข้ม ก็หมายถึงสวงสวรรค์ครับ แต่ที่น่าประหลาดก็คือ ช่างฝีมือที่มุงหลังคาของตำหนักแห่งนี้ เขาไม่ใช้คานไม้เลยสักอันครับ แต่ถึงจะไม่มีคาน ภายในอาคารกลับมีเสากลางขนาดใหญ่ถึงสี่ต้นที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของฤดูกาลทั้งสี่ ส่วนเสาอีกสิบสองต้นที่อยู่ภายนอกของอาคารชั้นแรก เป็นตัวแทนของเดือนทั้งสิบสองเดือน และเสาอีกสิบสองต้นที่อยู่ด้านนอกสุด คือสิบสองชั่วยามในหนึ่งวัน ตามหน่วยเวลาของจีนครับ ถัดมาตรงบริเวณกลางสวนเป็นที่ตั้งของอาคารรูปทรงกลมที่ชื่อว่า หวงฉุงหยี หรือตำหนักเทพสถิต ตำหนักนี้สร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ในสมัยของจักรพรรดิเจียจิ้งแห่งราชวงศ์หมิง ตัวตำหนักสร้างขึ้นด้วยไม้ทั้งหลัง ยกเว้นส่วนของผนังโค้งทางด้านหลังที่ก่อด้วยอิฐ หลังคาของตำหนักแห่งนี้ก็มุงด้วยกระเบื้องสีน้ำเงินอีกเช่นกันครับ มีความสูงโดยรวมประมาณ สิบเก้า เมตร ถ้าดูจากภายนอก หวงฉุงหยี ก็เป็นตำหนักที่มีโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมที่สวยงาม คล้ายกับตำหนักอื่นๆ แต่แท้ที่จริงแล้ว ตำหนักแห่งนี้ยังมีความอัศจรรย์ซ่อนอยู่หลังกำแพงทรงกลมที่ซ้อนขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น ความอัศจรรย์ที่ว่าก็คือ กำแพงของตำหนักหวงฉุงหยีสามารถสะท้อนเสียงไปอีกฝั่งหนึ่งของกำแพงได้ด้วยครับ ภาพของเนินรูปวงกลมสีขาวที่ปรากฏให้เห็นอยู่นี้ คือหยวนซิวถัน หรือแท่นบวงสรวงฟ้า สถาปัตยกรรมส่วนสุดท้าย ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของหอสักการะฟ้าเทียนถัน แท่นบวงสรวงฟ้าสร้างขึ้นมาจากหินอ่อนสีขาว มีความสูงถึง ห้า เมตร ประกอบไปด้วยฐานสามชั้น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนมนุษย์ โลก และสวรรค์ บริเวณรั้วของแต่ละฐานถูกแกะสลักเป็นลวดลายเมฆและมังกรอ่อนช้อยงดงาม และที่ฐานชั้นบนสุดของแท่นบวงสรวงฟ้านี้เอง เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเยี่ยมชมกันมากที่สุด ด้วยความมหัศจรรย์ของเทียนซินสือ หรือหินใจกลางสวรรค์ แผ่นหินสลักเป็นวงกลมที่โผล่ขึ้นมาจากผิวด้านบนสุดของฐาน คือหินใจกลางสวรรค์ ซึ่งรายล้อมไปด้วยแผ่นหิน เก้า ก้อนในชั้นแรก ทบทวีคูณต่อไปจนถึง แปดสิบเอ็ด ก้อนในชั้นนอกสุด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสวงสวรรค์ทั้ง เก้า ชั้น และเมื่อขึ้นไปยืนพูดอยู่บนหินใจกลางสวรรค์ แม้แต่เสียงที่เปล่งออกมาเบาๆก็ยังสะท้อนเป็นเสียงกลับมาให้ได้ยินทันที เปรียบได้ดังประกาศสิทธิ์ขององค์จักรพรรดิที่สั่งให้ประชาชนทำอะไรทุกคนต้องทำทันที มิฉะนั้นก็จะถือว่าเป็นการฝ่าฝืนเจตนาแห่งสวรรค์ เพราะจักรพรรดิถือเป็นโอรสที่มาจากสวรรค์นั่นเองครับ นอกจากแท่นบวงสรวงฟ้าหยวนซิวถันแล้ว เราจะเห็นเตาเผาสร้างด้วยกระเบื้องเคลือบสีเขียวดุจมรกต อยู่ในบริเวณนี้ด้วยครับ เตาเผาสีเขียวนี้ มีไว้เผาเครื่องบูชาในพิธีสักการะบวงสรวง ด้านข้างเตาเผาสีเขียวจะมีเตาเผาเหล็กเรียงกันแปดเตา ซึ่งใช้เป็นที่เผาเครื่องบูชาสำหรับสักการะอดีตองค์จักรพรรดิแปดพระองค์แห่งราชวงศ์ชิงครับ ในปัจจุบันหอบูชาฟ้าเทียนถันกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวอันโด่งดังของจีนที่ผู้คนทั่วโลกเดินทางมาเที่ยวชมและได้รับการลงทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ แม้ว่าการปกครองโดยระบบราชวงศ์ในประเทศจีนจะสิ้นสุดลงไปแล้ว แต่มรดกทางสถาปัตยกรรมที่เหลืออยู่ย่อมเป็นเครื่องยืนยันได้ถึงความมั่งคั่งยิ่งใหญ่ของราชวงศ์แห่งแผ่นดินมังกรได้เป็นอย่างดี เช่นเดียวกับพระราชวังฤดูร้อน อี้เหอหยวน ที่เลื่องลือกันว่าเป็นอุทยานหลวงที่งดงามที่สุดบนแผ่นดินจีนครับ ซึ่งเดิมทีพระราชวังแห่งนี้เคยเป็นวังหลวงของฮ่องเต้กุบไลข่าน จักรพรรดิพระองค์แรกของราชวงศ์หยวน แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นวังหลวงก็แปรเปลี่ยนมาเป็นพระราชวังฤดูร้อน ที่ฮ่องเต้ในสมัยราชวงศ์ชิงทรงใช้เป็นสถานที่เสด็จแปรพระราชฐานหนีอากาศร้อนๆจากพระราชวังหลวง หรือพระราชวังต้องห้ามแทนครับ ความกว้างใหญ่ของพระราชวังฤดูร้อนอี้เหอหยวน วัดเป็นพื้นที่ได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ไร่ สามในสี่ส่วนของพื้นที่ทั้งหมดเป็นของทะเลสาบคุนหมิงที่องค์เฉียนหลงฮ่องเต้รับสั่งให้เกณฑ์แรงงานถึง หนึ่งแสน คน มาขุดขยายทั้งความลึกและความกว้าง เวลาต่อมาในยุคสมัยของซูสีไทเฮา พระองค์ทรงมีรับสั่งให้ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบทะเลสาบเพื่อใช้สำหรับการซ้อมเรือรบครับ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว ความลึกของทะเลสาบไม่เพียงพอที่จะนำเรือรบเข้ามาได้ การซ้อมรบที่ว่าจึงไม่เคยเกิดขึ้น แต่อย่างน้อยก็ทำให้ทะเลสาบคุนหมิงจำลองแห่งนี้ สวยงาม และมีนักท่องเที่ยวเดินเที่ยวชม ไม่แพ้ทะเลสาบคุนหมิงของจริงเลยล่ะครับ ส่วนดินที่ขุดขึ้นมาจากทะเลสาบก็ไม่ได้ถูกทิ้งไปให้เสียเปล่านะครับ เพราะดินทั้งหมดได้นำมาถมสร้างเป็นภูเขาว่านโซซาน หรือภูเขาหมื่นปี จุดที่สูงที่สุดของพระราชวังฤดูร้อนเป็นที่ตั้งของวิหารฝอเซียง โครงสร้างของวิหารมีลักษณะเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยม สูงถึง สี่สิบ เมตร ภายในเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อสำริดขององค์พระแม่กวนอิม มหาโพธิสัตว์พันมือ และเป็นสถานที่ที่พระนางซูสีไทเฮาเสด็จขึ้นมาสักการะเจ้าแม่กวนอิมอยู่เป็นประจำ ระเบียงฉางหลาง ระเบียงทางเดินริมทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็เป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นตามพระประสงค์ของพระนางซูสีไทเฮา ที่รับสั่งให้สร้างทางเดินที่มีหลังคาคลุมยาว เคียงข้างไปกับทะเลสาบคุนหมิง เพื่อชื่นชมความงาม โดยตลอดทางเดินของระเบียงมีความยาวถึง เจ็ดร้อยยี่สิบแปด เมตร และสร้างศาลาแปดเหลี่ยมสี่หลัง ที่แฝงความหมายถึง ฤดูกาลทั้งสี่เอาไว้เป็นช่วงๆ เมื่อมองขึ้นไปบนผนังต่อจากหลังคา ทุกท่านจะพบกับภาพจิตรกรรมเกี่ยวกับเทพนิยายวรรณคดีเรื่องต่างๆ รวมถึงนิยายดังอย่างเช่น ไซอิ๋ว และภาพเขียนทิวทัศน์ของจีนที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ เรียงร้อยต่อกันให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอย่างเพลิดเพลิน ทางขวาสุดของระเบียงฉางหลาง พระนางซูสีไทเฮารับสั่งให้นำเงินส่วนที่ใช้ในการปรับปรุงกองทัพเรือ มาสร้างเป็นเรือหินอ่อนขนาดใหญ่ ไว้สำหรับจิบน้ำชา นั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศโดยรอบของทะเลสาบ เรือลำนี้เคลื่อนที่ไม่ได้ ไปไหนก็ไม่ได้ และงบประมาณในการสร้างยังเป็นสาเหตุทำให้จีน แพ้สงครามในเวลาต่อมาอีก เรือหินลำนี้จึงถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า เรือคนโง่ครับ ภายในพระราชวังฤดูร้อนแห่งนี้ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่เล่าขานกัน แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั่นก็คือความสวยงาม ความอลังการที่ทุกคนได้มาเยือน ต่างก็เล่าขานถึงความยิ่งใหญ่ณพระราชวังแห่งนี้ไม่รู้จบ และอีกสถานที่หนึ่งที่มีตำนานถักทอไปพร้อมๆกับประวัติศาสตร์ของประเทศจีน นั่นก็คือ พระราชวังต้องห้ามกู้กง ตั้งอยู่บนหัวใจของปักกิ่ง ที่ซึ่งนักดาราศาสตร์ชาวจีนโบราณกำหนดให้ที่ตั้งนี้เป็นเครื่องหมายของจักรวาล ที่นี่คือ พระราชวังหลวง ที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ ความยิ่งใหญ่ และสวยงามพิถีพิถัน ไม่เป็นรองพระราชวังใดๆบนโลกใบนี้ ช่างฝีมือกว่าหนึ่งแสนคน แรงงานกว่าล้านชีวิต ถูกเกณฑ์มาก่อสร้างวังหลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งนี้ เรื่องราวมากมายด้านหลังม่านราชวงศ์เกิดขึ้นที่นี่ ไม่ว่าการเลื่อนยศ หรือการเสื่อมอำนาจ การก่อกบฏ และสงคราม ช่วงเวลาที่พญาหงส์สยายอำนาจเหนือบัลลังก์มังกร และแม้แต่ช่วงเวลาสุดท้ายของมังกรที่ร่วงลงสู่ผืนดิน เรื่องราวยาวนานกว่า หกร้อย ปี อยู่หลังประตูของพระราชวังต้องห้ามแห่งนี้ครับ และในปัจจุบันบริเวณลานด้านหน้าประตูทางเข้าพระราชวังต้องห้าม คือ จัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในโลก จัตุรัสเทียนอันเหมิน จัตุรัสเทียนอันเหมินสร้างเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ในสมัยราชวงศ์หมิง และมีชื่อเดิมว่า เฉิงเทียนเหมิน พอมาในสมัยจักรพรรดิซุ่นจื้อแห่งราชวงศ์ชิง มีการซ่อมแซมใหม่ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเทียนอันเหมินที่หมายถึงประตูสันติภาพของสวรรค์ จัตุรัสเทียนอันเหมินมีความสำคัญทางด้านวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ และเป็นสัญลักษณ์ของประเทศจีน จัตุรัสแห่งนี้มีความยาวตั้งแต่ทิศเหนือจรดทิศใต้ แปดร้อยแปดสิบ เมตร และทิศตะวันออกจรดทิศตะวันตก ห้าร้อย เมตร รวมเป็นพื้นที่ สี่แสนสี่หมื่น ตารางเมตร สามารถจุประชากรได้ถึง สองล้านคน ตรงใจกลางจัตุรัสมีอนุสาวรีย์วีรชน ด้านทิศใต้เป็นหอระลึกถึงประธานเหมาเจ๋อตุง ภายในมีโลงแก้วที่บรรจุศพของท่านเอาไว้ และเป็นที่ตั้งของซุ้มประตูเฉียนเหมิน หรือประตูหน้า ด้านตะวันตก เป็นอาคารมหาศาลาประชาคมที่ประชุมรัฐสภาขนาดมหึมา มีพื้นที่ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ตารางเมตร สร้างในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ใช้เวลาสร้างเพียง สิบ เดือน มีที่นั่งประชุมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย ที่นั่ง ความยาว เจ็ดสิบหก เมตร กว้าง หกสิบ เมตร ตรงกลางไม่มีเสาค้ำ เป็นหอประชุมที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่สิ่งที่สำคัญและเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจสำหรับการถ่ายรูปมากที่สุดก็คือ พลับพลาเทียนอันเหมิน ที่แต่เดิมเป็นซุ้มประตูหน้าของประตูวังภายในพระราชวังโบราณ สร้างในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด สมัยราชวงศ์หมิงโดยพระเจ้าหยงเล่อ ซุ้มกำแพงสูง สิบ เมตร บนผนังสองข้างมีคำขวัญเขียนว่า ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนจงเจริญ และอีกด้านหนึ่ง ความสามัคคีประชาชนทั่วโลกจงเจริญ เป็นคำพูดของท่านเหมา เมื่อครั้งกล่าวคำปราศัยบนพระพลาเทียนอันเหมิน เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเป็นวันสถาปนาประเทศจีนใหม่ หรือที่เรียกอย่างเป็นทางการว่า สาธารณรัฐประชาชนจีน และได้ถือเอาวันที่หนึ่งตุลาคมเป็นวันชาติจีนตลอดมาจวบจนปัจจุบัน ตรงกลางมีภาพเหมือนสีน้ำมันขนาดใหญ่ของประธานเหมาเจ๋อตุงติดอยู่ ระหว่างป้ายคำขวัญบนซุ้มกำแพงเป็นพลับพลามีหลังคาซ้อนกันสองชั้น เชิงงอน มีภาพบนคานมีแกะสลักบนขื่อ หลังคาสีเหลือง กำแพงทาสีเลือดหมู มีเสากลมสีแดงสิบต้น เพื่อให้เกิดเป็นช่องว่างระหว่างเสาเก้าช่อง ตามตัวเลขทรงโปรดของจักรพรรดิ ชั้นล่างเป็นช่องประตูทรงเกือกม้าห้าช่อง และช่วงวันที่หนึ่งตุลาคมของทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาที่จัตุรัสเทียนอันเหมินแห่งนี้เพื่อร่วมฉลองวันชาติของจีน แต่เดิมชาวจีนโบราณถือเอาวันขึ้นครองราชย์หรือวันพระราชสมภพของฮ่องเต้ เป็นวันชาติของจีนไปด้วย ต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง รัฐบาลในยุคของประธานาธิบดีเหมาเจ๋อตุงได้จัดเตรียมเพลงชาติ สัญลักษณ์ของธงประจำชาติ และพิธีการเชิญธงขึ้นสู่ยอดเสา ที่ตั้งตระหง่านอยู่หน้าจัตุรัสเทียนอันเหมินเป็นครั้งแรก ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า และกำหนดให้วันที่ หนึ่ง ตุลาคมของทุกปี เป็นวันชาติจีนครับ ประเทศจีนนั้นมีประวัติศาสตร์มายาวนานมาก มีการเปลี่ยนถ่ายการปกครอง ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมมาโดยตลอด จนกระทั่งปัจจุบัน ความเจริญและวัฒนธรรมตะวันตก ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตชาวจีนเพิ่มมากขึ้น และได้เห็นอีกมุมหนึ่งของชาวจีนที่มีสีสันมากขึ้น โดยเฉพาะยามค่ำคืนที่ถนนหวางฟู่จิ้ง จะมีแหล่งช้อปปิ้งถนนคนเดินที่มีร้านค้าแบรนด์เนมหรูๆทันสมัยให้ได้ช้อปปิ้งกันครับ แต่ถึงจะเจริญไปแค่ไหน แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งที่ยังมีวัฒนธรรมจีนของเดิมที่แทรกตัวอยู่ โดยเฉพาะวัฒนธรรมเรื่องของอาหาร ซึ่งภายในตรอกนี้จะมีร้านค้าขายอาหารอยู่มากมาย และผู้คนก็คึกคัก ต่างก็ตื่นตากับอาหารที่มีหลายประเภท ตั้งแต่ขนมที่มีสีสันน่ารับประทาน ผลไม้ น้ำที่มีสีสันและแปลก ของทอด ของย่างซีฟู้ดต่างๆ ซึ่งขนาดไม่ธรรมดาจริงๆครับ และที่ดึงดูดทุกสายตาก็คือ ร้านนี้ครับ อุ้ย ขนลุกจริงๆครับ กับเจ้าแมงป่อง และบรรดาหนอนแมลงต่างๆ รวมไปถึง งู ตะขาบ และดาวทะเล รสชาติจะเป็นยังไงนั้น คุณผู้ชมต้องมาลองด้วยตัวเองครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสันของกรุงปักกิ่ง ยามค่ำคืน และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของมหานครปักกิ่ง ที่ผ่านช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง สู่ราชวงศ์ชิง จนเปลี่ยนถ่ายการปกครองมาเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนในปัจจุบัน ที่เต็มไปด้วยสีสัน ความทันสมัย แต่ก็ไม่ทิ้งเอกลักษณ์ความเป็นชนชาติจีน ไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แผ่นดินจีนก็ยังคงเป็นประเทศมหาอำนาจที่มีบทบาทในประวัติศาสตร์โลกอยู่เสมอ และไม่ว่าอารยธรรมและเทคโนโลยีจากตะวันตก จะหลั่งไหลเข้ามามากมายเพียงใด มรดกจากความเกรียงไกรในอดีต ก็ยังเป็นสิ่งที่คอยย้ำเตือนถึงรากเหง้าของชาวมังกรสืบไป